ก็เอาน้ำจากที่ ตามตับหน้าฝนก็น้ำก็ลงมานี่ ก็กักเอาไว้ ถ้าหน้าแล้งก็ ใช้น้ำที่ที่สูบมาขึ้นที่นี่ ลงมาตามนี้ แล้วก็ปล่อย ก็หมดปัญหาแล้ว คือของอันนี้ไม่ต้องสูบเขามา คือว่า พวกนี้ที่ขึ้นมานี่แล้วก็มาตามนี่ก็ปล่อยปล่อยลงไปเพื่อที่จะให้ในบริเวณมีความชุ่มชื้นแล้วก็พืชผลต่างๆก็ขึ้นดี ก็เป็นสวนที่สวย แล้วก็น้ำที่เหลือก็ลงมานี่
คือ
ลงมาทำ
ทำ
ทำบ่อตาม
เราเราจะทำหมดเลยอันนี้ก็ทำได้ทำได้ทั้งนั้น
นั่นแต่ว่าทำบ่อตาม พวก ทำแลนด์สเคป
คือ
ข้างล่างนี่ปล่อยให้ให้พวกศิลปินทำข้างบนนี่
อืม
สี่หกบ่อนี้ให้ให้ช่างทำ